โอ้เกม ไม่ได้หรอก ดันท้ายไป โอ้โห ครึ่งล้อแล้ว สวัสดีครับคลิปนี้อยู่กับ ทีมงานคุณประกายครับ มาจังหวะ ที่เขาขึ้นแล้ว <laughs> จังหวะอยู่ในบ่อมาไม่ทันครับ เขาขึ้นไปเมื่อตะกี้เนี่ย <laughs> โอ้ยเสียดายครับ ไม่ได้ดูช็อตเด็ดเลยอะ มาช้านิดหนึ่งครับ เขาไปเก็บงานด้านบนแล้วอะ ดูครับทางขึ้นครับ สุดจัดทีมงานนี้ SK 120 รถขุดเขามีกี่คันกันแน่ครับทีมงานนี้ ผมเห็นนี่หลายคันแล้วนะเนี่ย ไม่ซ้ำคันกันเลยครับ ทีมงานคุณประกายไม่ได้เจอกันนานเลยครับ สติ๊กเกอร์มาฝากครับ เอา ลุยครับ เจใหญ่ลุยเองเลยครับ โอ้เกม ไม่ได้หรอก ดันท้ายไป โอ้โห ครึ่งล้อแล้ว เกือบมิดล้อแล้วครับ เอา แน่นอนแน่นอน ของแท้เลยครับ เอาคันต่อไปครับ โอ้อยู่ติดทางเลยครับ ไม่รู้ว่าหมู่บ้านอะไร SK 120ครับ คันที่ถ่ายเมื่อตอนนั้นก็เป็น140รอบนี้120ครับ คันนี้เพิ่งถ่ายครั้งแรกนะ ที่ถ่ายทุกครั้งนี่140แต่งทางก่อนครับ โอ้ตูดสวยมากเลย ไม่มีรอยด้วย โอ้ดูแลรถอย่างดีเลยนะเนี่ยทีมงานนี่เนี่ย ดูครับสภาพยังสวยอยู่เลยนะเนี่ย ดูแลรถดีมากครับ มาจังหวะเขาอยู่ด้านล่างบ่อ <laughs> มาไม่ทันนิดเดียวครับ ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะมาถึงเขาขึ้นแล้วอ่ะ เสียดายมากเลยครับ สายเขียว ถูไทยทรานสปอร์ต เฮ็ดดีจังบักสังนี่ รอดูคันนี้เขาจะรอดไหม มารอกันนะครับ อากาศเริ่มร้อนแล้วครับ น่าจะเป็นงานเที่ยวครับ วิ่งเข้าหมู่บ้านน่าจะไม่ไกลครับ วิ่งใกล้ๆครับ เอาไป โอ้โหโอ้โห หนืดเล็กน้อย โอ้ โอ้ฝาท้ายโอ้ฝาข้าง <laughs> ฝาข้างเปื้อนแต่โคลนเลย โอ้ โอ้ จรวดทางเรียบ รถประจำทีมงานเลยนะเนี่ย โอ้ไวมากครับ รุ่นเก่าแล้ว ถือว่าสุดยอดเลยไม่มีเยิ้มด้วยนะ ไม่มีเยิ้มเลยอะเยิ้มแค่เอวนิดหน่อยครับ ยอดเลยครับ นิ่มมากเลย เอา โอ้เกือบไม่รอดแล้วเกือบไม่รอดแล้ว เริ่มหนืดแล้วตรงนี้ครับเริ่มแล้วเริ่มจะเหมือนเดิมแล้ว เรามารอดูพี่ร็อกครับ คนจะรอดหรือเปล่าเอ่ย โอเขตตรงนี้ตำบลกุดหวายนะ เพิ่งรู้ว่ากุดหวายยาวมาถึงเกือบถึงเขตสำโรงทาบเลย รอดูพลังร็อกครับ เอา เต็มเรียบร้อย ว้าเสียงนิ่มๆครับ เดี๋ยวรอดูเจ๊ใหญ่อีกรอบครับ มาแล้วครับ กี่คันเนี่ย4 คัน น่าจะ4 คันครับ4 หรือ 5 คันนี่แหละ สภาพนางฟ้าเลยครับ SK 120หรือเขาเคยบิ้วมาก่อนหรือเปล่า น่าจะไม่แล้วมั้งดูแล้วครับ มาแล้วครับ เอ๊ะเมื่อก่อนก็ใส่กระจก เมื่อก่อนใส่ กระจกนาซายังเยอะเลย รอบนี้ถอดออกแล้ว ยาวไปยาวไป ขึ้นล้อ มาชมรอบที่สองกันแล้วกันครับ เสียงนิ่มมากรถขุดเขาครับ แล้วกำลังโหลดก็ไม่มีด้วยนะ ชิวๆอ่ะ ดูครับ เครื่องไม่มีโหลดเลย ดูครับ ขนาดดินแข็งเลยเนี่ย เอา ลุยครับ โอ้ปีนร่องอีกปีนร่องอีกโอ้มีปีนร่องครับ <laughs> ปีนร่องใหม่ครับ <laughs> สุดยอด